สวัสดีค่ะ คุณฟังกำลังติดตามรับฟังข่าวจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนา โดยกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย สิบ นาย รถยนต์กระบะขนาดเล็กจำนวนสองคัน รถลากจูงอีกหนึ่งคัน รถขุดตักหนึ่งคัน รถขุดตักขนาดเล็กอีกหนึ่งคัน รถน้ำมันหนึ่งคัน รถยนต์กระบะเทท้ายสองคัน เข้าดำเนินการปรับพื้นที่เพื่อเตรียมก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านพักที่อยู่อาศัยของนางอัศนะยา ขนาดเนื้อที่กว้าง สิบ เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและดินโคลนถล่มในห้วงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส ณ หมู่สาม บ้านปารี ตำบลมาโมง อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส จบข่าว พันจ่าอากาศเอกหญิงสริปะมลี อ่าน